ลองมาละ ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่า เธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ตำนานรักยายสา รอคอยสามีกลับ ก่อนตะวันลาลับ สัญญาจะกลับมา จ้างไม่ได้กลับมาหรอก
ตายหน่อยหรือตายหลายนะไทย อย่ากวนตีนกู หรืออยากร้อง
อย่างนั้นสามีจะหายไป และเหลือออกไป ถ้าเลไกลสุดสายตา เขาไม่กลับมา ตามสัญญา แต่ฉันก็ยัง รอ ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ประชาธิปไตยมันอยู่ที่ปลายปากกาเรา แต่ว่าความรู้มันแค่เพียงกระดานชนวนหิน จะมาปกครองคนอย่างกูได้ยังไง ไอ้เย็ดแม่เว้ย ไอ้ควาย เสียงหัวใจ ของกระดานชนวนหิน สมน้ำหน้า คนโง่จะมันเหยื่อคนฉลาด จูงจมูกยังไงก็เข้ากรุงเทพไอ้เย็ดแม่มึง สมน้ำหน้า ตายได้สักดี ให้มันตายไปหมดโลกเลยไอ้เย็ดแม่มึงแค่พูดชักชวนเชื้อเชิญ ไอ้เย็ดแม่ คุย